ชีวิต หลังความตายมันมีอยู่ คนซึ่งไม่เคยศึกษาไม่เคยปฏิบัติ บางคนก็อาจจะ คิดว่าถ้าตายแล้วสูญไปเลย ถ้าเราเคยศึกษาหรือโดยเฉพาะถ้าเราเคยปฏิบัติธรรมแล้วเราเห็นนะ เรารู้เราเห็น ภพภูมิต่างๆนะมันซับซ้อนกันอยู่เยอะแยะ สามสิบเอ็ดภูมิซ้อนกัน ไม่ได้มีมิติอันเดียวอย่างที่เราเห็น ซ้อนซ้อนกันอยู่เยอะแยะ ความตายมันก็แค่ การเปลี่ยน เปลี่ยนภพ จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง ตัวที่จะกำหนด ว่าเราจะไปดีหรือไปไม่ดีอยู่ที่ตัวกรรมของเรานั่นเอง งั้นเรา ต้องฝึกตัวเองนะ สร้างคุณงามความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในความเป็นจริงแล้ว คนทั่วไปก็คิดว่า เราแก่ลงมาเนี่ยนะแล้วก็มีลูกมีหลานเป็นที่พึ่งอะไรเงี้ย หรือไม่มีใครเลี้ยงมีเงินหน่อยก็จะไปเข้า สถานเลี้ยงคนชรา อันนี้เราก็ยังต้องพึ่งคนอื่น มันเป็นการพึ่งทางร่างกาย แต่จิตใจเรานะเราพึ่งใครไม่ได้ เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ถ้าเราภาวนานะเราจะเห็น สัตว์ทั้งหลายนะมันหมุนเวียนไป บางตัวก็ดีขึ้นนะบางตัวก็เลวลง หมุนไปเรื่อยๆตัวที่กำหนด ว่าชีวิตเราข้างหน้าจะดีหรือจะเลวคือตัวกรรมนั่นเอง เป็นเครื่องกำหนด แล้วถ้ากรรมเนี่ย มันมีหลายระดับ มีการให้ผลที่แตกต่างกัน อย่างถ้าเป็นกรรมที่ใหญ่ๆนะเรียกครุกรรม มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว ถ้าเรามีครุกรรมเนี่ย เวลาเราจะตายนะครุกรรมจะให้ผลก่อน ครุกรรมฝ่ายดีอย่างเช่นเราได้สมาบัติได้ฌาน เราได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะแล้วจิตเราทรงฌานอยู่ในขณะที่ตาย อำนาจกรรมที่เราทรงฌานส่งผลเรา ไปพรหมโลก ไปได้ ไม่ไปที่อื่น แต่ถ้าเราทำกรรมชั่วทำอนันตริยกรรม อย่างฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ฆ่าพ่อฆ่าแม่